คลิปนี้เรามาชมสถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ใช้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด ไม่ได้พามาฉีดวัคซีนนะครับ แต่ว่ามาดูอาคารสถานีกลางบางซื่อว่าก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว ส่วนใหญ่ก็ถ่ายทำด้านนอกมาให้ดูกันนะครับ ส่วนด้านในก็มีภาพนิ่งถ่ายจากมือถือมาให้ดูกันนิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ จะไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ออกจาก mrt สีน้ำเงินสถานีบางซื่อนะครับ ซึ่งสถานีเนี้ยจะเป็นชานชาลาอยู่ด้านข้างนะครับ รถไฟอยู่ตรงกลาง ซึ่งรูปแบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับในสถานีของรถไฟใต้ดินส่วนใหญ่จะเป็น ชานชาลาอยู่ตรงกลาง ถ้าใครเคยมาสถานีบางซื่อนะครับ ทางออกมันจะมีอยู่ด้านเดียวนะครับ ทิศทางเดียวแต่จะมี2ทางออก ส่วนทางนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ผมคิดว่าเสร็จแล้วก็คือทางนี้ถ้าอีกหน่อยเสร็จแล้วจะเดินทะลุไปที่สถานีกลางบางซื่อได้เลย ซึ่งสถานีกลางบางซื่อก็จะอยู่ด้านบนของสถานีรถไฟฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ คือรูปนี้นะครับสถานีกลางบางซื่อจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ยังไม่มีทางออกนะครับ ทางขวามือทางซ้ายสีเหลืองก็คือทางออกปัจจุบันนะครับ ก็จะไปออกทางปูนซีเมนต์แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ต้องเดินกลับมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทางออกสถานีบางซื่อ mrt เนี่ยต้องเดินไกล เพราะว่าบางซื่อนี่มันจะเป็นสถานีสุดท้ายที่อยู่ใต้ดินนะครับ แล้วมันจะตั้งหลักโผล่พ้นดิน แล้วก็ขึ้นไปที่สถานีเตาปูนนะครับ โอเคเราเดินมาตามทางออกที่2นะครับ ที่จะไปสถานีรถไฟบางซื่อ ก็คือมีทั้ง รถไฟฟ้าสีน้ำเงินนะครับรถไฟธรรมดา แล้วก็อนาคตก็จะมี รถไฟสถานีกลางบางซื่อนะครับ ขึ้นมานี่นะครับ ขวามือก็จะเห็นเลยอาคาร ใหญ่โตมากนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ถ้าอนาคตทางออกด้านนู้นเสร็จนะครับ ก็ จะเดินทะลุไปนะครับ ไม่ต้องขึ้นมาด้านบนเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างนี้ก็คือสถานีรถไฟบางซื่อนะครับ อนาคตเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้อง รวมลากเข้าไปผ่าน ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นถนนเล็กๆนะครับ แถวย่านปูนซีเมนต์ นะครับ สถานีกลางบางซื่อ bangsuegrandstation แรกๆฝรั่งอาจจะออกเสียงล้อเลียนนะครับ bangsue นะครับ อาจจะขำๆกัน ต่อไปก็คงจะคุ้นเคยกันไปเองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับรางรถไฟเก่านะครับ แบบคลาสสิกบางซื่อจังชั่นนะครับ แล้วด้านนู้นก็จะเป็นปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็มีถนน ที่จะไป แถวเตาปูนนะครับ ถ้าใครเคยนั่งรถไฟฟ้าไปที่สถานีเตาปูนแล้วเปลี่ยนเป็นสายสีม่วงนะครับ มองลงมาก็จะเห็นสถานีกลาง บางซื่อแล้วก็ รถไฟฟ้าสีน้ำเงินจากใต้ดินโผล่ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นมุมที่สวยมุมหนึ่งนะครับผมจะเดินข้ามทางรถไฟไปป้ายวอก็คือวูดหรือว่าวีดนะครับที่ให้คนขับรถไฟเขาสังเกตนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแตรนะฮะ ร้อนทีเดียวนะครับเดินข้ามถนนมานะครับ เป็นถนนใหญ่ทีเดียวเรื่องถนนเนี่ยฮะก็ต้อง อีกหน่อยก็คงจะต้องศึกษากันหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนดอนเมืองหัวลำโพงหรือว่าหมอชิดนะครับจะอยู่บนถนนสายสำคัญที่บางซื่อเนี่ย ถึงแม้จะใหญ่โตนะครับแต่ว่าบางคนลองให้ขับรถไป <laughs> ตอนนี้อาจจะงงนะครับนึกไม่ออกว่าจะไปทางไหนดี นะครับแล้วที่เราเห็นจากรถไฟฟ้าที่ผม ถ่ายเนี่ยเป็นด้านหลังนะครับส่วน ด้านหน้า ก็เป็นด้านที่เราเห็นจาก เวลาขับรถบนทางด่วนนะครับก็จะเห็นทางด้านนั้นที่จะมี นาฬิกาใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางนะครับก็จะมี2ชั้นชั้นแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นรถไฟธรรมดากับรถไฟ สีแดงนะครับรถไฟชานเมืองข้างบนก็จะเป็นรถ high speed นะครับความเร็วสูงกับ ที่เป็น Airport Link นะครับนี่ผมก็เดินตามคนที่เขาจะมาฉีดวัคซีนนะครับ คือจริงๆเขามี shuttle bus นะครับจากอนุสาวรีย์หรือว่าจากหมอชิดนะครับ น่าจะสะดวกกว่านะครับถ้ามาลงที่บางซื่อแล้วนะครับมันจะต้องเดินไกลแล้วก็ จะต้องผ่านด้านหลังแบบที่เราถ่ายทำเนี่ยนะครับด้านหน้าจะอยู่อีกด้านหนึ่งทางด้านทางด่วนทางนี้นะครับ ส่วนตัวหนังสือขนาดใหญ่หน้าอาคารนะครับก็เวลาเปิดไฟมันจะมีสีน้ำเงินใช่ไหมฮะแรกๆคนก็จะมีล้อบอกเหมือนอะไรคาราโอเกะอย่างนั้นใช่ไหมฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปที่ด้านหน้านะครับก็จะมีมุก ด้านหน้าซึ่งจะมีนาฬิกาขนาดใหญ่ นะครับที่มีสัญลักษณ์เลข9ถือเป็นแลนด์มาร์คเป็นโลโก้สำคัญเลยทีเดียวแบบเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บนะฮะว่าเป็นสถานีกลางบางซื่อเหมือน หัวลำโพงก็จะเป็นอาคารโค้งๆหรือว่า ดอนเมืองสมัยก่อนก็จะมีเครื่องบินหมุนๆนะครับ รูปแบบอาคารก็ทำให้เรานึกถึงหัวลำโพงเหมือนกันนะครับเขา ลักษณะการออกแบบ ที่ป้ายบอกสำหรับคนมาฉีดวัคซีนก็มีขั้นตอนต่างๆและข้างล่างเห็นไหมครับก็เป็นสัญลักษณ์นาฬิกาเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปก็จะถ่ายทำเท่าที่เราสามารถถ่ายทำได้นะครับคืออยากจะมาเห็นว่า อาคารเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับปลายปีนี้จะเปิดแล้วว่าการเชื่อมต่อการเดินทางนะครับจะเป็นยังไงบ้างสะดวกหรือเปล่านะครับเพราะว่า อนาคตเนี่ยนะครับก็ต้อง สถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็จะต้องเป็นสถานีหลักนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียนการเชื่อมต่อด้านล่างก็ MRT สีน้ำเงินนะครับสถานีบางซื่อซึ่งกำลังทำทางเชื่อมต่อกันอยู่ส่วนทางถนนเนี่ยนะครับ แรกๆก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกันอนาคตนะฮะก็มาได้ทั้งทาง แถวแถวจตุจักรแถววัดเสมียนนะครับ Local Road นะครับหรือว่าทางบางซื่อประชาชื่นนะครับเนี่ยนะครับด้านหน้าจะเห็นว่าอาคารเนี่ยมีขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับประมาณ พอๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับอันนี้ก็เห็น shuttle bus นะครับที่พาคนมาฉีดวัคซีนนะครับก็ จะมีเสาโครงเหล็กแล้วก็กระจกกรองแสงเนี่ยนะครับ เหมือนกับ สุวรรณภูมิแล้วก็ทำให้นึกถึง สถานีรถไฟหัวลำโพงเช่นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวด้านหน้าของอาคารนะครับก็จะเห็นนาฬิกาทรงกลมขนาดใหญ่นะครับเราอาจจะมองว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี่6เมตรเลยนะครับเพราะว่า วางไว้ด้านบนมันก็สูงนะครับแล้วก็เป็นลักษณะโค้งๆอย่างเงี้ยนะครับส่วนด้านในก็คงถ่ายทำมาไม่ได้นะครับก็เอาภาพนิ่งจากมือถือมาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งเขากำลังจัด สถานที่สำหรับเป็นศูนย์สำหรับฉีดวัคซีนโควิดนะครับก็กว้างใหญ่โตทีเดียวแล้วก็ระบบต่างๆก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยเกือบหมดแล้วลิฟต์โดยสารจะมีจุดละ2ตัวนะครับถูกต้องแล้วนะครับอย่างที่สุวรรณภูมินะครับค่อนข้างจะผิดพลาดหน่อยนะครับทำจุดละตัวนะครับ ป้ายบอกทางต่างๆนะครับสำหรับขึ้นรถไฟนะครับเอาไว้โอกาสหน้าถ้ารถไฟสีแดงเปิดบริการแล้วนะครับเราก็คงจะมาถ่ายทำกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้สำหรับคนที่ฉีดโควิดเนี่ยนะครับก็จะมาออกทางด้านหลังเขาก็ทำเป็นวันเวย์นะครับเข้าด้านหน้า ทำตามขั้นตอนต่างๆแล้วก็ออกมาทางด้านหลังเนี่ยนะครับทางด้านที่ ตั้งแต่แรกเราถ่ายทำนะครับจาก MRT ออกมานะครับทางซ้ายก็จะเป็นด้านเหนือนะครับซึ่งพวกรถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงก็จะมาจากทางด้านนั้นนะครับขวามือก็จะเป็นไปทางหัวลำโพงนะครับขวามือนี้ก็จะเห็น ทางรถไฟเก่าแบบคลาสสิกนะครับสถานีบางซื่อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ